โอเคครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านชาวเพจทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พี่เล่นได้ทุกตำแหน่งครับ อืม ก็ อี พี แรกผมก็เอาไปผู้รักษาประตูนะ ก็ ฮาริสันอะไรพวกนี้มาหมดเลยนะครับผมส่วนในโกผมเอาแขกรับเชิญมาครับคริสเตียโนโรนัลโด เป็นผู้รักษาประตูนะครับ โอเคครับ โอเค ลุย โอเคครับแล้วก็เจอแขกรับเชิญคนแรกนะครับ เราจะไปดูทีมเขาหน่อยครับ เออกองหน้าเขานี่ลูกากูครับ โอ้โห แผนสวนกลับครับ โอเค ไปกัน โอเคครับเกมเริ่ม ผมได้เคลียร์กันนะครับ โอเคครับ เราจะค่อยๆต่อบอลนะครับผม โอ้โห แล้วจังหวะนี้เขาได้บุกคริสเตียโนโรนัลโดแทงมา คัวดาโดคัวดาโดส่งให้โมซาร่าแล้ว โอ้โห โรนัลโดไม่เซฟเลยครับโอ้โหโดนแล้วครับ ลูกแรกครับโมฮัมหมัดซาร่ายิง ก็ลูกแรกผมก็ต่อให้นะ จังหวะนี้บอลอยู่ที่อาริสัน อาริสันเรียกมาส่งให้เสียนี่ยิงลูกนี้ อือหือออกไปนิดเดียว จังหวะนี้กัวดาโด มาที่ปิริซิกปิริซิกให้เน็ตเวทตวัดยิงลูกนี้โลโรนัลโด ปลายมือ ปลายนิ้วมือ โอ้โห โดนแล้วสองศูนย์ very good ผมก็ต่อให้งั้นนะสองลูก เดี๋ยวร้อง เดี๋ยวร้อง เดี๋ยวเจอลูกผม เดี๋ยวเจอลูกผม มาครับ เราไม่ยอมครับ เราไม่ยอมครับ เราจะเอาลูกต่อไปครับ โอ้ จังหวะนี้ส่งมาอย่างสวย ส่งต่อมาอย่างสวย โอบัก โอบักวิ่งมาแล้ว โอบัก โอบักยิง นี่ โอ้ โอ้โห เข้าไปแล้วครับผม โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ไล่มาแล้วครับหนึ่งลูกครับ โอ้บักยิงด้วยครับโอ้โห ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อือหือ ต่อบอลอย่างสวยครับลูกนี้ โอ้โห เอ้า ข้ามให้อะไรอีก อือหือ เจอ เดี๋ยวเจอ ลาฟอนส่งให้โอบัก โอบักจ่ายทะลุช่องลูกนี้ เจสนี่หลุดแล้ว ส่งให้อลิสัน โอ้โห ขาดนี้เอาเอา ขาดนิดเดียวครับผม โอ้ทดเวลาหนึ่งนาทีครับครึ่งแรกบอลอยู่ที่ซาร่า ซาร่า ส่งให้เพริซิก วิ่งมาจังหวะนี้ เปิดไป ติดตอนนั้นรู้ไหมแล้วเคลียร์ลูกนี้อ๋อ นี่ทีอ้าวเรียบร้อยก็หมดครึ่งแรกครับ โดนนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครึ่งหลัง วันนี้อลิสัน ให้เดวิดกา เอ้า อืมเกือบไปครับ เราใช้ทำไม่ตายแหละผมว่า เอาโรนัลโดเลี้ยงออกมาครับจังหวะนี้ลงมาหนึ่งสเต็ป เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วนายโก โอ้โหกูโดนได้บอล นี่โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โรนัลโดอะไรอะไรอ่ะ โดนสกัดโอ้โหแล้วโดยิง โอ้โห very good เลยครับผมโอ้จังหวะนี้ โอ้โหสามหนึ่งครับ โอเคเราจะสู้ต่อ จังหวะนี้โอบักได้บอล โอบักได้บอลมาบูฟอน บูฟอนยังปั๊มได้ครับบูฟอนให้เดวิดเดเกีย เดวิดเดเกียลองส่องไกลลูกนี้อืม ไม่ตรงกรอบ จังหวะนี้บอลอยู่ที่ปิเก้ปิเก้เรียกมา แล้วทะลุช่องมาจังหวะนี้พลิสิกพลิสิกให้เน็ตเวท เน็ตเวทโอ้โห โรนัลโดยิงแล้ว เท่าไหร่นะสี่หนึ่ง โอ้ very good เลยครับสี่หนึ่งแล้วจะต้องแก้เกมแล้วผมว่าโอเคครับเราก็จะมาเปลี่ยนตัวนะเออผมเอาเตอร์สเตเกนมาแทนครับ ก็เอา ใครดีครับเอาตำนานตำนานของเรานะครับผม แล้วเอนเดอร์สันครับ เปลี่ยนศูนย์หน้าครับ โอ้โหเกือบเข้าตำนานยิงจังหวะนี้อยู่ครึ่งหลังทดเวลาสองนาทีครับเตอร์เกนเอ้าเตอร์เกนยังไงโอ้โหไม่ทัน หมดเวลา น่าเสียดายครับผมโอ้โหโดนถล่มไปสี่หนึ่งครับนัดแรก โหมาแจกแต้มชัดๆโอเคเราเป็นนัดสองนะครับ โอเคครับเราก็เจอผู้โชคดีท่านที่สองที่จะได้แต้มผมแล้วไม่ใช่
Nope.
ผู้โชคร้ายที่จะเจอผมนะครับก็เราไปดูทีมเขาสักหน่อยครับ ของทีมเขาก็จะ มีเรวันดอฟสกี้ครับแล้วก็เลีโอเนลเมสซี่นะแล้วก็ มาราโดน่านะครับ โอ้ ถือว่าน่ากลัวเลยครับผม ไม่ผมไม่กลัวหรอกก็มาดิครับ โอเคเราไปกัน บอลอยู่ที่อาตูโรวิดาว
โอเคครับเกมเริ่ม
วิ่งมาโอ้โหอย่างโล่งวิ่งมาแล้วโอ้สกัดได้ไหมวะ วิ่งมาแล้วเอ้าเอาเลวานเลวานยิงโอ้ โดนเลยเอากรรมการบอกล้ำหน้า ล้ำหน้าครับ เอารอดไปรอดไปรอดไป โอ้เกมสวนมาเมสซี่ เมสซี่ส่งให้เลวานเลวานยิงโอ้ยโรนัลโดหมดสิทธิ์กับโรนัลโดลูกนี้เรียบร้อยหนึ่งศูนย์ แล้วก็โอบักเตะลูกฟรีคิกส่งให้ เดวิดเดเกีย ส่งให้ใบสด ใบสด ใบสดลองมาหนึ่งทีอ้าวแล้วหลุดจังหวะนี้ เปิดเข้าในอาริซอนมองลูกนี้ยังไงโอ้โห ออกมานิดเดียว เกือบไปเกือบไปเอาครับได้ลูกเตะมุมครับ กดดันต่อเนื่องครับอาริซอนอาริซอนจะเปิดลูกเตะมุมลูกนี้ เปิดกองกงเข้าไปโอ้โหเข้ามืออาริซอน very good จังหวะนี้แทงมา ให้เมสซี่ เมสซี่เลี้ยงจี้มาแล้วเมสซี่ชะลอหนึ่งจังหวะ แล้วดึงสโตกมาหนึ่งทียิงนิ่มๆโอ้โห เรียบร้อยครับสองศูนย์ สถานการณ์ไม่ค่อยดีครับ เราต้องบุกขึ้นมาครับ แล้วลาฟอน ลาฟอน อาริซอนยิง โอ้โห ยิงไปตรงตัวอาริซอนนี่โอ้โห อาริซอนอะไรเนี่ย น่าเสียดายครับผม โอ้โห แล้วจังหวะนี้เมสซี่ได้บอล เมสซี่เปิดมาติด โอ้ แล้วหมดเวลาครึ่งแรกครับ โดนอัดไป สองศูนย์ แต่ยังเหลือครึ่งหลังครับ เราต้องสู้ครับ โอเค พร้อมมาเจอกันครึ่งหลังครับ โอเค ครึ่งหลังเริ่มแล้ว จังหวะนี้เมสซี่ส่งให้วีดาว วีดาวล็อก โอ้โห โรเตะ โอ้โห ฟงล้มครับ ฟงล้ม เอากรรมการให้ฟาวล์ครับ อะไรจาน มันต้องล้มอะ แล้วได้ฟรีคิกจังหวะนี้ครับ เดี๋ยวโก้ เดี๋ยวโก้เปิด ไม่ใช่เปิดแล้วหลอกยิง โอ้โห โรนัลโดเซฟได้ครับ สุดยอด สงสัยโรนัลโดต้องใช้ท่าไม่ตายครับผม โอ้โห จังหวะนี้ ล็อกมาหนึ่งทีครับ ไปต่อครับ โอ้โห แล้วล็อกมาแล้วนะ เอายังไง ยังไง สองคน เบียดเมสซี่ ได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ โอ้โห แล้วเมสซี่ โอ้โห เสียบอลให้เมสซี่ครับ จังหวะนี้ แล้วเราก็จะใช้สูตรเดิมครับ โรนัลโด โรนัลโด ดึง ดึงสโตกมาหนึ่งทีครับ ไปแล้วครับ ไปครับ ยังได้อยู่ เมสซี่ไล่ไม่ทันครับ เมสซี่ไล่ไม่ทัน แล้วโรนัลโด speed มาจังหวะนี้ เดี๋ยวก็วืด วืดไปหนึ่งสเต็ป ยังไง บูสเกตโดนแหกสอง ไปโรนัลโด โดนหนึ่ง โอ้โห โรนัลโด โดนหนึ่ง โรนัลโด โดนหนึ่ง โอ้โห เสียบอลเลยครับ เอาแล้วจะโดนสวนกลับจังหวะนี้ ยังไงครับ เมสซี่ เอาชิบหาย ไนโก ไนโกวิ่งดิ ไนโกวิ่ง มาราโดน่าฝากมาแล้วจังหวะนี้ โอ้โห ยิงอย่างนี้ก็สบาย โรนัลโดเนี่ย รับสบายครับ โอเค แล้วเราก็ใช้สูตรเดิมครับ โรนัลโดเปิดท่าไม่ตาย บอลอยู่ที่โรนัลโดแล้วล็อกมาหนึ่งทีครับ เลวานวืดไป แล้วจังหวะนี้เมสซี่ เมสซี่เบียดไม่ไหวครับ เมสซี่เบียดไม่ไหว จังหวะนี้โรนัลโด ครึ่งสนามแล้วโรนัลโดเตะลอดดัก โอ้แย่แล้วครับ นายโกไม่มีเสียไปหนึ่งที ไม่ฟาวล์ และยิงลูกนี้ โอ้โห เข้าประตูไป สามศูนย์ครับ โดนอัดเป็นขี้ โรนัลโดก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ อ่า เลวานไปทางไหนมาทางนี้ครับ แล้วบูสเกต บูสเกตวืดที่หนึ่งที โรนัลโด โอ้โห ต้นเตะ จะมาการ โอ้โห แต่ยังได้เปรียบครับโอบัก ส่งมาให้อาริสัน เซสนี่ยิง ยิงหรือว่าอะไรเนี่ย โอ้โห เวลาหนึ่งนาทีแล้ว ยังไงอาริสัน อาริสันเล่นลิ้น แล้วหมดเวลาครับ โดนถล่ม สามศูนย์ครับ โอ้โห แพ้ทั้งสองนัดเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ผมก็ทำคลิปแรกนะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ลาก่อนครับ สวัสดีครับ